มหกรรมกีฬาสูงอายุนานาชาติ Thailand Open Master Game ครั้งที่ สี่ ที่จังหวัดเชียงใหม่ บังเอิญไปสะดุดตากับนักกีฬาคนสวยท่านหนึ่งค่ะ พอถามไถ่ได้เรื่องว่าชื่อพี่น้ำหนึ่ง พริธรักษ์พันเลิศ มาแข่งขันแบดมินตันเป็นครั้งที่ สาม แล้ว ซึ่งลงแข่งขันในประเภทชาย ดังนั้นที่เราเห็นสวยๆแบบนี้ พี่เขาเป็นนักกีฬา แอล จี บี ที คิว ไอ หรือว่าผู้หญิงข้ามเพศนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการแข่งขันนะคะ เพราะว่ารายการนี้เปิดกว้างเป็นแบบโอเพ่นระเบียบแข่งขันไม่ได้มีข้อห้ามค่ะ แล้วก็ที่สำคัญรายการนี้เน้นสร้างความเท่าเทียมกัน แม้ว่าทุกวันนี้ในสังคมอาจจะยังไม่เปิดกว้างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม มาดูความสามารถด้านกีฬาของพี่น้ำหนึ่งค่ะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมฝ่าฟันผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ในรุ่นอายุเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไป แต่ว่าน่าเสียดายได้รองแชมป์นะคะ หลังจากพ่ายให้กับรุ่นน้อง สิริพงษ์เติมอารมณ์ ดีกรีนักแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทย และรองแชมป์โลก สอง เกมรวด อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสนใจในตัวพี่น้ำหนึ่งก็คือยิ่งคุยยิ่งได้พลังบวกค่ะ เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ พี่เขามีปัญหาด้านสุขภาพโรคภัยรุมเร้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งผ่าตัดผนังหัวใจรั่วมาแต่เพราะกีฬาจึงทำให้ทุกวันนี้ อาการป่วยต่างๆหายเป็นปลิดทิ้ง กลับมาเล่นแล้วก็ลงแข่งขันได้อีกครั้ง
ค่ะก็อยากจะฝากถึงทั้งเพศทางเลือก แอล จี บี ที คิว แล้วก็ผู้ชายผู้หญิงนะคะแม้แม้ว่าจะเป็นเพศอะไรการออกกำลังกายการรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ และทีนี้พอ เรามีพื้นที่ให้ในการมีพื้นที่ในการแข่งขันนะคะเราก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เพราะว่า ทางสมาคมหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะคะก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิงอย่างเดียวที่ต้องมาแข่งขัน แอล จี บี ที คิว ก็สามารถมาแข่งขันได้ทอมเกย์เลสเบี้ยนสาวประเภทสอง transgender เลยทุกคนก็สามารถมาแข่งขันมาแข่งขันได้ด้วยส่วนตัวของเราเองเดิม เรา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 เคยป่วยหนักอะค่ะเคยเคยผ่าหัวใจมาและทีนี้ว่าคุณหมอก็แนะนำว่า อยากให้ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเพราะว่ามันทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดแล้วก็การอุดตันในเส้นเลือดต่างๆมันช่วยได้เยอะมากโดยที่เราไม่ต้องไปทานยาอะไรเลยเราก็เลย กลับมาฟิตร่างกายปีหนึ่งก็เลยมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งค่ะจากที่หยุดไปค่ะ <laughs>
สุดท้ายนี้พี่น้ำหนึ่งพริธรักษ์พันเลิศได้ฝากถึงน้องๆเพศทางเลือกทุกคนนะคะ ขอให้มีความกล้าที่จะแสดงความสามารถ ชอบอะไรก็ทำอย่างเต็มที่ทำให้มีความสุขและสนุกไปกับสิ่งนั้น พร้อมเชิญชวนให้มาเล่นกีฬาออกกำลังกาย หากว่ามีโอกาสก็อยากให้มาลองแข่งขัน Thailand Open Master Game เพราะว่าเป็นรายการที่ดี ได้ทั้งสุขภาพร่างกาย จิตใจ ได้สังคมมิตรภาพ และยังเป็นพื้นที่ให้เพศทางเลือก ได้มาแสดงความสามารถด้านกีฬาอย่างเต็มที่มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานค่ะ